ตอนนี้กำลังจัดของนะคะ เราจะเดินทางไปโอกลาโฮมาก็มิชิแกนนะคะ เพื่อจะไปบ้านคุณปู่แล้วก็ลูกสาวค่ะ คูเปอร์ happy น้องคูเปอร์ก็ไปด้วยนะคะ ต้องเตรียมของน้องคูเปอร์ด้วยค่ะ ใช่ไหมคูเปอร์ก็ไปด้วยออกเดินทางแล้วนะคะ แต่เช้ามืดเลยค่ะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะคะ แวะชมโบสถ์เก่าแก่นะคะ มีช่องทางเดินประมาณ 200 เมตร ซึ่งจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและก็พระอาทิตย์ตกทะลุช่องทางเดินนะคะ แต่วันนี้เรามาถึงพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้านกจะพามาชมช่วงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะคะ จากโบสถ์นี้ค่ะส่วนน้องคูเปอร์ก็เล่นของเล่นและนอนอยู่เบาะหลัง เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีมากๆค่ะ ขอแวะเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ ในอเมริกาเราจะต้องเติมน้ำมันด้วยตัวเองนะคะ โดยใช้บัตรเครดิต และก็บริการตัวเองค่ะ ไม่มีพนักงานนะคะ เพราะว่าค่าแรงในอเมริกาค่อนข้างสูง มองไปโดยรอบๆ ทุกคนก็จะบริการตัวเองนะคะ ไม่มีพนักงานยืนให้บริการส่วนน้องคูเปอร์ก็จะชอบหยุดนั่งอยู่บนคอนโซลนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งค่ะ Are you okay? Huh? Traveler? Are you okay? สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นกแฟนแล้วก็น้องคูเปอร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการเดินทางไปบ้านคุณปู่ค่ะเมื่อเช้าออกประมาณ 7 โมงเช้ นะคะ บ้านคุณปู่ห่างจากบ้านนกก็9 ชั่วโมงนะคะ ก็ใกล้ๆจะถึงบ้านคุณปู่แล้ว เราก็เลยโทรไปบอกคุณปู่ว่า ใกล้จะถึงบ้านคุณปู่แล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากเลย เมื่อก่อนคุณปู่ก็อยู่เมืองเดียวกันกับนกนะคะ หลังจากที่คุณปู่ได้ขายธุรกิจแล้ว คุณปู่ก็เลยย้ายมาซื้อบ้าน ในเมืองนี้นะคะ ตอนนี้ท่านก็อยากให้เรามา เยี่ยมท่านบ่อยๆ แล้วก็ท่านก็อยากจะไปเยี่ยมเราบ่อยๆ จะใช้เวลาอยู่บ้านคุณปู่สักประมาณสัก2 วัน 3 วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเยี่ยมลูกสาวกันประมาณ 3-4 รัฐนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางครั้งนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ อยู่ที่บ้านคุณปู่บ้าง แล้วก็ขับรถไปบ้านลูกสาวบ้าง ย้อนกลับมาก็จะมาแวะบ้านคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณปู่ก็จะ ตามพวกเรากลับไปบ้านด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะปกติเราก็อยู่ด้วยกันเนาะ แต่ว่า นานๆก็จะได้มาเจอคุณปู่ ครั้งสุดท้ายเจอคุณปู่เมื่อปีที่แล้วค่ะ เดือนพฤศจิกา ท่านก็บ่นทุกวันว่าเออทำไมไม่มาเยี่ยมเลย อยากจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมบ้านคุณปู่ด้วยกัน แล้วก็อบอุ่นท่านเป็นคนอบอุ่น ก็อยากจะพาเพื่อนๆแนะนำ ให้รู้จักคุณปู่ครั้งนี้ค่ะ เป็นการเดินทาง ก็อยากให้เพื่อนๆเดินทางทั่วอเมริกาด้วยกันค่ะ อยู่บ้านเราแต่ก็ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ น้องคูเปอร์ก็จะนอนนะคะ อยู่ข้างหลัง คือจะไม่ให้เขามานั่งข้างหน้า เพราะว่าชอบมาเบียดแขนพ่อ ก็เลยจะให้เขานั่งข้างหลังนะคะ
95 cents? Who the fuck is that 95 cents?
นี่มาถึง ใกล้ๆบ้านครูปู่แล้ว เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็เลิกโรงเรียนนะคะ ก็จะมีผู้ปกครองเข้ามารับ มีนักเรียนเดิน ก็ต้องขับเข้าไปจอดในลานนะคะ ไปรับนักเรียนนะคะ ห้ามจอดนอกบริเวณลานนะคะ หรือจอดข้างนี่นะคะใกล้จะถึงบ้านคุณปู่ แล้ว
In a quarter mile, turn left onto South 177th East Avenue, South 9th Street.
ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านบ้านคุณปู่นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านใหญ่
In 1,000 feet, turn left onto South 13th Street.
เราก็จะไปจอดที่ทางเข้าประตูหลัง บ้านนะคะ
Take the next left onto South 13th Street, then turn left onto East Canton Street South.
มาถึงแล้วเราก็เข้าไปจอดที่หลังบ้านเลยนะคะ
Your destination is on the left.
Yeah.
Yes. มาถึงบ้านคุณปู่แล้วค่ะ จอดที่ลานจอดรถเลยนะคะ หลังบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ผู้โดยสารมาถึงบ้านคุณปู่แล้ว ใช่ไหมครูว่า เย้ เราก็ไปทักทายคุณปู่ก่อนเข้ามาเอากระเป๋าเนาะ ต้องพาคูเปอร์มาฉี่ก่อนนะคะ มาถึงบ้านคุณปู่แล้ว นี่เป็นบริเวณหลังบ้านที่ทางเข้าจอดรถนะคะ ก็มาถึงบ้านคุณปู่แล้ว ตอนนี้น้องก็พาน้องคูเปอร์มา เดินฉี่ก่อนแล้วกันเนาะก่อนเข้าไปในบ้านคุณปู่เดี๋ยวเขาจะไปฉี่ในบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์นะคะเราก็พาเขามา ฉี่ก่อน Hurry up คุณปู่เดินออกมารับแล้ว
Huh? No.
Hello, Dad.
Hello, Jed. I'm glad you're.
<laughs> Miss my dad.
Hello. Not much. Oh, get out. Come here. Be close to these guys on the. Boy, I got it. I got on. Not much on my head.
นี่คือคุณปู่นกนะคะ นี่คือคุณปู่นก Dad, everybody's look at my dad and now 40,000 people. 40, 40,000, 40,000.
Hello. 40,000. What? You
Cooper, come on. คุณปู่ได้ปรับอุณหภูมิในสระน้ำไว้รอนกกับคุณย่าลงเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้น้องคูเปอร์ก็ได้อยู่ร่วมการสนทนากับทุกคนนะคะ พูดถึงการเดินทางค่ะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ที่ดูแปลกๆนะคะ ในบ้านคุณปู่นกก็เลยอยากให้เพื่อนๆชมด้วยค่ะ ปล่อยให้น้องคูเปอร์ได้เดินวิ่งนะคะ เพราะว่านั่งรถมาตลอดทั้งวันนะคะ ตอนนี้นกกับคุณย่า จะลงเล่นน้ำ ก่อนที่หลานๆ จะเลิกโรงเรียนและแวะมาเล่นน้ำที่บ้านคุณย่านะคะ คุณย่าบอกให้รีบๆเล่นก่อนที่วัยรุ่นจะมา เราก็ต้องรีบนะคะ เพราะเราไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้ว
Look like the Thai Navy. Like the Thailand Navy.
นกก็จะใช้เวลาอยู่ในสระนานนะคะ เพราะว่านกเหนื่อยที่อยู่ในรถมานานนะคะ ขอเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังแขนออกกำลังขาหน่อยนะคะ สภาพอากาศในรัฐโอกลาโฮมา ตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนนะคะ มีลมเย็นๆ แล้วก็มีหนาวช่วงเช้า คุณปู่ก็เลยปรับอุณหภูมิในสระว่ายน้ำรอให้นกกับคุณย่าเล่นนะคะ
You done?
หลังจากนั้นเราก็ไปขี่จักรยาน3ล้อนะคะ นกเอาน้องคูเปอร์ใส่ตะกร้า แล้วก็ปั่นอยู่ใน
You and I run out in the street and get run over is what you're liable to do.
รอบๆ หมู่บ้านใกล้ ๆ กับบ้าน คุณปู่นะคะ
Up the cul-de-sac.
This is my new career.
Yeah.
นกจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆในหมู่บ้านคุณปู่นะคะ
I don't know. Where is he?
หมู่บ้านของคุณปู่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะคะ คุณปู่ก็เป็นห่วงเลยมาปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้านกนะคะ ตอนนี้นกกำลังขี่จักรยาน3ล้อ มีหมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีคุณปู่นะอยู่ข้างหน้า <laughs> เป็น ตอนเย็นที่มีความสุขมากๆเลย ขี่จักรยาน3ล้อแล้วคุณพ่อก็ ปั่นอยู่ข้างหน้านะ คุณปู่นกเรียกคุณพ่อนะ นกกับคุณพ่อเราจะสนิทกันมากนะคะ และท่านรักลูกชายท่าน ท่านก็เมตตามาถึงเราด้วยค่ะ คุณพ่อปั่นจักรยานสีแดง ส่วนนกก็จะปั่นเป็นจักรยานสีเหลือง <laughs> ที่ตลกมาก ท่านจะเป็นนักธุรกิจมาโดยตลอดชีวิตนะคะ ท่านไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร เพราะท่านเป็นคนที่มีความขยัน
พ่อขับซิ่งมากเลย
และใฝ่รู้ตลอดเวลา ท่านชะลอเรียกนก
Still curve.
Yeah.
You stay in the street.
Okay, I follow my dad. มองจากด้านหลังคุณปู่นะคะ ที่ท่านขี่จักรยานนกรู้สึก มีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้เห็นท่านพยายามรักษาสุขภาพนะคะ เห็นผู้ชายสูงอายุที่รักเรานะคะ พยายามที่จะดูแลตัวเองเพื่อจะได้มีชีวิตยืนยาวได้อยู่กับพวกเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งที่นกรู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะคะ นอกจากสามีที่รัก ยังมีคุณปู่ที่เมตตา คุณย่าที่เมตตาเราด้วยค่ะ การดำเนินชีวิตอยู่ในต่างประเทศ นอกจากความเข้มแข็งของตัวเองแล้ว ถ้าเรามีคนในครอบครัวคอยช่วยเหลือเราก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ ขี่จักรยาน3ล้อดูไม่ยากนะคะ แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ นกก็แทบจะลิ้นห้อยเลย แต่ว่าคุณปู่ก็ยังปั่นไม่หยุดนะคะ คุณพ่อขี่จักรยานตอนเย็นทุกวันออกกำลังกายนะ ก็เขาก็อยากสุขภาพดี ปีนี้คุณพ่อก็ 87 ปี อยากสุขภาพดีก็ต้องออกกำลัง ดูท่านกำลังไม่ตกเลยนะคะ แต่นกแทบจะไม่ไหวค่ะ ตอนนี้เริ่มหอบแล้วค่ะ ก็เป็นภาพที่มีความสุข นานๆจะได้เจอคุณพ่อ วันนี้พาคูเปอร์มาขี่จักรยานเล่นนะคะ วันนี้คืนนี้เราพักบ้านคุณปู่กันนะคะ คุณปู่ก็จะ ที่บ้านคุณปู่ก็มีจักรยานสำหรับออกกำลังกาย 3 คัน เราก็เลยมาขี่จักรยานเล่นนะคะ คุณปู่ขี่อยู่ข้างหน้า เราก็ขี่ตามหลังนะ คูเปอร์ก็มีความสุข <laughs> คูเปอร์นกก็จะเล่นสกูตเตอร์นะคะ ที่บ้านคุณปู่มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าจะมีหลานๆแวะมาเยี่ยมคุณปู่ มาเล่นที่บ้านคุณปู่ทุกช่วงสุดสัปดาห์นะคะ มีเล่นสกูตเตอร์ มีจักรยาน มีบาสเกตบอล มีสระว่ายน้ำนะคะ คือคุณปู่ก็จะซื้อของเล่นมาเพื่อหลอกล่อให้หลานมาหานะคะ แต่คุณปู่บอกว่าให้ระวังหัวเข่าและก็ฟันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวฟันร่วงก่อนวัย <laughs> คุณปู่คุณย่าและก็สามีนกนะคะ จะนั่งอยู่ใกล้ๆค่ะ แล้วก็คอยจะกำกับวิธีการเล่นนะคะ ตอนนี้หลานชายกับเพื่อนนะคะ อีก2คนก็กำลังจะมาแล้วค่ะ นกก็จะให้เขาเล่นจักรยานล้อเดียวโชว์ค่ะ
Yeah, I know. St. Louis has cool stuff.
เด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 ฮะ So how many times you play on this? 5 times since you have a year, right?
อากาศตอนเย็นก็จะเย็นหน่อยนะคะเราก็จะสุมไฟค่ะ
So I
ส่วนหลานๆก็จะเล่นน้ำนะคะ ในอุณหภูมิที่ปรับไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะสามารถเล่นได้นานนะคะ สำหรับเย็นวันนี้คุณย่าก็เตรียมอาหารไว้รอพวกเราและก็หลานๆนะคะ อิ่มหนำสำราญได้เล่นน้ำกันสนุกค่ะ สำหรับคืนวันแรกในการที่อยู่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ ที่รัฐโอกลาโฮมา ก็เป็นยามเย็นที่มีความสุขค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวนะคะ น้องคูเปอร์ก็มีความสุข หลานๆก็มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้นกขอให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศภายในบ้านคุณปู่นะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ